ปาดปาดปาด
ป๊าดขาวเต็มหมดเลยเบิ้งอู้ พอแล้วพอแล้วพ่อแม่พี่น้อง อู้ ยจ้ะ แม่นเบิดเลยปานไข่เป็ดไข่ไก่ปุ๊ยาวไปฮอดปุ่นเลยจ้ะ ปุ่นขาวเต็มกล้องเลยพ่อพี่น้อง
มีแต่ดอกพอดี
ตอนนี้ก็ ทางเก็บได้ แต่ละ ทำใดก็สำนั่นนะจ๊ะ
นี่เข้าไปมันลึกที่สุดแล้วด้วยครับ แต่ว่าสั่น
ส่งเข้าไปเก็บเห็ดนั่นเห็ดนี่นะจ๊ะ โอ้ย สวยมาก
น้องอิ๋วเจอแล้วครับ ปาดปาดปาด
ป๊าดขาวเต็มหมดเลยเบิ้งอู้ พอแล้วพอแล้วพ่อแม่พี่น้อง อู้ นี่แม่นหมดเลยพี่ นี่นี่นี่ขาวเต็มหมดนี่นี่พ่อพี่น้องจ๋านี่งามเลยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วจ้าพี่น้องจ้าพากันเลาะหาเห็ดพ่อพี่น้องจ๋าหลังจากที่หูข่าวว่าเห็ดปวกออกเนาะก็พากันเลาะหาตามป่าปามพ่อพี่น้องจ๋ามาหอดกับพ่อเลยบัดนี้โอ้ยผมพี่ขาวพี่เต็มหมดแม่นหมดพ่อพี่น้อง โอ้ยขาวเต็มกล้องเลยแหละเนาะ
แมน
นี่นี่นี่เป็นตุ่มเป็นตาเฮ้ยมาแล้วบัดนี้มาเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มกันสิช่วยกันเปิดก่อนแล้วกันเนาะแล้วแต่เดี๋ยวค่อยพาพ่อแม่พี่น้องงัดเนาะจ้า
ครับ
นี่จ้ะ เปิดหยาพ่อพี่น้องจ้า อุ้ยขาวเต็มกล้องแบบนี้พ่อพี่น้อง นี่จ้ะ แม่นเบิดเลยปานไข่เป็ดไข่ไก่ปุ๊ ยาวไปฮอดพุ่นเลยจ้ะ ปุ่นขาวเต็มกล้องเลยพ่อพี่น้อง
มีแต่ดอกพอดีดอกใหญ่ๆเลย
ว้า ด
นี่หัวมันบ่พ้นดินก็ยัง
กดไลค์กดแชร์รัวๆจ้างานนี้พ่อพี่น้องจ้า ขาวเต็มกล้องเลย โอ้ย สะออนสะออน อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้
มาเด้อมา
นี่จ้าพ่อพี่น้อง เปิดเสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้พุ่น แม่นเบิดเลยพ่อพี่น้องจ๋า ขาวเต็มไปหมดเลย มาจ้าพ่อพี่น้องบัดนี้
ซอยงัดเด้อ
มางัดจวดๆขุดเอานี่จ้ะ
โอ้ย
มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายส่ำใดพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับ
ตอนนี้ก็คือขาวเต็มกล้องเลยพี่ฟิล์มเอ้ยงามบักคักบักแน่เอาฟ้าวขุดฟ้าวไปเลาะต่อจ้าพ่อพี่น้อง
นี่ เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น
แม่น ขุดขุดมือขุดบาทนี้ ได้เวลาให้กำลังใจมือขุดแล้วเด้อ
<laughs> ถือเสียมมาซอยกันแน่
มาจ้าพ่อพี่น้อง นี่เป็น หมู่ที่แบบสวยมากๆเลยตั้งแต่น้องอิ๋วได้เก็บมา เป็นสวยมากๆอีกหนึ่งหมู่นะจ๊ะ ดอกพอดีพอดี งานหยาบอยู่เนาะพี่ฟิล์ม ดินเหนียว ตอนนี้ก็คือฝน เฮ้ยฝนตก
ตกแล้ว ฝนห้ำเฮ็ดแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็ ทั้งเก็บทั้งฝนด้วยจ้าพี่น้อง ก็สิเอาได้ ความยาวเพิ่นประมาณนี้ด้วยจ้ะ อืม อันนี้ขายาวมาก จั่วเลยทางนี้ โอ้ยแต่ละดอกจ้าพี่น้อง นี่แหละน้องอิ๋วหันอยากเจอแต่ไส้นี่แหละจ้ะสำไส้ไข่เป็ดไข่ไก่ โอ้ ดินมื้อนี้ทั้งแข็งทั้งเหนียวอือหือ โอ้ บ่ขาดเลย นี่จ้ะ หมู่นี้สวยมากเลยพ่อพี่น้องจ๋าเพราะว่าดอกเพิ่นแบบยักษ์ใหญ่แล้วเนาะบวกกับดินดินสีแดงเนาะพี่ฟิล์ม
แม่นๆ
<laughs> มีความไอ้นี่สีขาวเด่นออกมาค่ะจ้ะ งัดพี่ฟิล์มงัด
เอา
เออ โอ้ย สวยงามมาก
อืม
อืม
กรอบ เห็ดกรอบ
รุ่นทุกดอกเลยจ้ะ แกงก็สิหวานเนาะกรอบปันนี่
อืม ซูนเพิ่น ค่อยๆหักอะ
เป็นหยัง
เห็ดเพิ่นกรอบ
เอาไปเลยสำใดก็สำนั่นนะจ๊ะ
อืม นี่ก็พยายามเอาให้มันลึกที่สุดแล้วเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นขาสั้นๆหนึ่งเด้น้องอยู่ ขาเพิ่นบ่ได้ยาว
นี่ แต่งามๆเลย เก็บกันฟินมือจ้าพี่น้อง ปีละเทื่อนี่ เทื่อปีหนึ่งหันเก็บได้เก็บบ่กี่เทื่อจ้ะ แต่กะสีดีก็เป็นสัญญาณของเห็ดปวกพ่อพี่น้องจ้ะ ว่าเริ่มออกแล้ว ภาคใต้เริ่มสิ ส่งเข้าประกวดแล้ว <laughs> เห็นแต่ทางอีสานเก็บเห็ดนั่นเห็ดนี่นะจ๊ะพ่อพี่น้องอันนี้ภาคใต้กะ ขอส่งเข้าประกวดเด้อ นี่ แต่ละดอก หัว เป็นตะแกรงแซ่บจ้ะ ผู้งัดก็งัด ผู้เก็บก็เก็บ พาพ่อพี่น้องเก็บ จ้ะ รสชาติหวานๆเด้อจ้ะพี่น้องบ่มีความขมเด้อเห็ดชนิดนี้เหมือนเห็ดปวกเลย โอ้ย สวยมาก ดีบ่ดีแซ่บกว่าเห็ดปวกที่เรากินอีกจ้ะ แล้วแต่คนมัก ถ้าคนใดเคยกินสิรู้ว่าเห็ดชนิดนี้อร่อยมากนี่จ้ะ เบิ่งดอก คนใต้เพิ่นสิฮ้องว่าเห็ดปลวกเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนเห็ดเอ่อปวกที่เราเก็บเพิ่นสิฮ้องเห็ดจูน เห็ดปวกหัวแหลม เพิ่นสิฮ้องเห็ดจูน ส่วนเห็ดชนิดนี้เพิ่นสิฮ้องเห็ดเห็ดปวกเด้อจ้ะ แต่ถ้าคนอีสานเราสิฮ้องว่าเห็ดโคน เห็ดชนิดนี้ แต่ว่าเห็ดปวกก็คือเห็ดปวกหัวแหลมๆจ้ะ สวยงามมาก โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เอ้า เบิ่ง ข้างบนมีสอง ข้างล่างมีสาม อืม ยังบ่พ้นดินพ่อพี่น้อง ทั้งทั้งที่ดอกใหญ่ขนาดนี้แล้ว แสดงว่านี่ถ้าปล่อยไว้อีกสักอันนี้นี่ เพิ่นสิพ่นดินเพิ่มขึ้นได้นี่ นี่จ้ะ ดอกน้อยเพิ่นสิเป็นจังซี่ นี่ น้อยมาก ขึ้นบ่พร้อมกัน หมู่เดียวกัน แสดงว่า เอ่อ ยังสิออกเรื่อยๆอยู่จ้ะ กันยาวๆนี่ เอ็นดูอ่ะ พี่ฟิล์มตัวน้อยๆเพิ่นยังพ่นดินน่ะ
แม่นครับ
เยอะมาก เพิ่นก็สิติดขึ้นมานำอยู่ดอก
บ่เห็นขึ้นเพิ่นขึ้นบ่พร้อมกัน
อุ้ย ดอกสวยมาก นี่จ้ะหมู่นี้น้องอีว่าดอกเพิ่นสวยที่สุดเลย อืม นี่ ดอกเป็นไข่เป็ดแต่ทางนี้ อืม ค่ะ ตอนนี้เดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่ง ร่องรอยป๊าด
เอาผักมาปลูกมานี่
<laughs> เอาผักมาปลูกได้เลย
ผักมาปลูกได้เลย
นี่จ้ะ ป๊าดพ่อพี่น้องจ๋าจนเป็นปานว่ามาอันนี้ให้เพื่อนเนาะ
พรวนดิน
พรวนดินให้เพื่อนปลูกผักพ่อพี่น้องจ๋า
<laughs>
ที่ไหนได้ขุดเห็ดแต่ถ้านี่เอาจริงๆเดี๋ยวเอาเอาผักมาปลูกนี่สิเป็นดินที่สวยมากเลยนะจ๊ะเพราะเพื่อนเป็นดินโพนปวก
มีนครับ
นี่ ดินแดงล้วนสวยเลย เอา นี่จ้ะผลงานของเรา อุ้ยสวยงามมากคือเก่าจ้า นี่จ้าพ่อพี่น้อง ผลงานของเราทั้งหมดหมู่นี้พ่อพี่น้องจ๋าเบิ่งโอ้ยสวยมากอือเบิ่งเลย นี่ เอาจับให้พ่อพี่น้องเบิ่งดูพี่ฟิล์ม
อ้าว
จับขึ้นมามาเบิ่งพ่อพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อว่ามันสวยแค่ไหนอุ้ยนี่พ่อพี่น้องจ๋าแล้วสวยมากจริง ๆ ขนาดดอกเพิ่นนี่ เป็นหน่วยเป็ดหน่วยไก่ไข่ไก่ เอาพี่ฟิล์มวางลง สวยงาม <laughs> นี่จ้ะน้องอิ๋วเรียงสวยเลยแหละ นี่นะผลงานเราบ่ได้ง่ายเด้สิมาเจอแบบนี้เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆอีกหนึ่งวันจ้าพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้มือคุดเอาขอบคุณล่วงหน้าเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณหลาย
อ่ะพี่ฟิล์ม
ๆ
บัดนี้ก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันนะจ้า
ครับ ครับ คลิปนี้ก็พาพ่อพี่น้องมางัดเห็ดม่วนๆครับผมเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับ
แม่น ฟ้าวไปฟ้าวเลาะอีก
แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีจ้า ไปไปบัดนี้ฟ้าวไปเลาะต่อจ้าพ่อพี่น้องจ๋า